สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ครัวบ้านนาเมนูเด็ด พบกับมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ วันนี้วันจะพาทำอาหารฝรั่งแบบง่ายๆ เผื่อเป็นไอเดียกับแม่บ้านชาวไทยที่อยากจะประยุกต์อาหารไทยให้เป็นอาหารฝรั่งบ้างนะคะ วันนี้ขอนำเสนอหมูอบน้ำแดงตามสูตรของมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ วัตถุดิบสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นหอมใหญ่ค่ะ เนื้อสันในหมูนะคะ พริกไทยบดหยาบค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสที่ออกเป็นสีแดงนะคะ ก็ผงปรุงรสสเต็กทั่วไป มันจะมีส่วนผสมของอาพริกหวานหรือปาปริก้านะคะ ที่เป็นสีแดงแต่ไม่เผ็ดค่ะ เพื่อให้ได้น้ำซอสสีแดงนะคะ เราก็เริ่มจากการหั่นหมูเป็นชิ้นๆ เพราะว่าวันนี้เราจะทำคล้ายๆกับหมูอบนะคะ คืออบให้เนื้อนุ่มๆ ส่วนวันนะคะ กับคุณสามีเราจะแยกชิ้นส่วนหมู ถ้ามีชิ้นส่วนที่เป็นมันแบบนี้ วันจะเก็บไว้ทำอาหารไทยค่ะ เนี่ยนะคะ เราก็จะหั่นเป็นใช้ใช้หมูเป็นท่อนแบบนี้นะคะ สำหรับกินสองคน แล้วก็สำหรับสามีห่อไปทำงานอีกหนึ่งกล่องนะคะ ก็เท่ากับทำสามที่ค่ะ เมนูนี้นะคะจะทำให้เราได้หมูนุ่ม คล้ายๆกับสเต็กแต่เป็นหมูอบนะคะ ซึ่งมันไม่มีชื่อเมนูที่แน่นอนค่ะ เพราะว่าตัววันเองเป็นคนชอบประยุกต์อาหารนะคะ แม้แต่อาหารฝรั่งค่ะ เมนูนี้ก็ได้มาจากการประยุกต์เช่นเดียวกันนะคะนะคะ ก็จะเหลือชิ้นส่วนที่มันติดมัน <laughs> เอาไว้ให้เราทำกับข้าว ว่าเดี๋ยววันขอหั่นไปเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เอาไว้ทำกะเพราค่ะ เป็นข้าวกล่องสำหรับวันพรุ่งนี้ของวันนะคะ ก็เท่ากับหมูหนึ่งชิ้นเนี่ยได้ข้าวกล่องแล้วก็ได้อาหารทั้งไทยและฝรั่งไปเลยนะคะ เป็นกะเพราหมูชิ้นค่ะพรุ่งนี้ สามีที่เขาไม่ชอบกินชิ้นส่วนของมันที่มันติดมาเป็นขาวๆ วันต้องแยกออกแล้วก็ส่วนสำหรับวันชอบนะคะ ชอบหมูติดมัน ทำกับข้าวแล้วมันนุ่มดีนะคะ มันไม่เหนียวนะคะ ผัดอร่อยเลย แล้วก็จะแยกหมูไว้นะคะสำหรับกะเพราตอนเย็นค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเตรียมหอม หอมใหญ่ค่ะ ซึ่งช่วงหน้าหนาวเนี่ยพวกผักต่างๆจะไม่ค่อยสวยนะคะ หั่นเป็น ชิ้นประมาณลูกเต๋าอะค่ะ ไซส์คือไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันผัดผัดไปแล้วมันก็จะ กลายเป็นซอสหมดเลยค่ะ หั่นให้มันเป็นชิ้นๆเท่านั้นพอค่ะ จะรูปทรงอะไรก็ได้นะคะ ใส่หอมหัวใหญ่เยอะๆก็จะหวานค่ะ ตรงกลางเหมือนจะออกเป็นต้นแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามา ดูวิธีการทำ หมูอบน้ำแดงสูตรมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ เวลาทำหมูอบเราจะใช้หม้ออบแบบนี้นะคะ โอ้ย มันจะได้น้ำซอสแล้วก็ได้ความนุ่มสำหรับการอบค่ะ ตอนนี้ก็ต้องเปิดให้ร้อนก่อนสักประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ หม้อจะมีความหนามากค่ะ ตอนนี้หม้ออบเริ่มร้อนนะคะ วันก็จะใส่เนยเค็มค่ะ แล้วก็ หอมใหญ่ ที่เราหั่นเป็นชิ้นๆไว้นะคะ ผัดให้หอมใหญ่สุกแล้วก็หอมค่ะ ตอนนี้เราเริ่มเบาไฟได้นะคะ เพราะว่าหม้อมันจะร้อนมากๆแล้วค่ะ วันก็ลดไฟเหลืออยู่มาในปริมาณกลางๆนะคะ ใส่ พริกไทยดำค่ะ ที่เป็นบดหยาบนะคะ ให้มันมีความหอมค่ะ ตอนนี้นะคะ หมู เอ่อ หอม หอมใหญ่ก็เริ่ม เริ่ม เริ่มสุกนะคะ เราก็ใส่หมูค่ะ ลงไปทอดกับเนยก่อนนะคะ อืม กลิ่นหอมใหญ่หอมมากเลยค่ะ สูตรง่ายๆนะคะ แต่ว่าต้องใช้หม้อที่มัน หม้อสำหรับตุ๋นนะคะ ในเมืองไทยอะค่ะ ส่วนวันอยู่เมืองนอกเขาจะเป็นเตาไฟฟ้านะคะ หม้อก็เลยจะเป็นหม้อแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ต้มมันฝรั่งไปด้วยนะคะ เรากินกับมันฝรั่งต้มค่ะวันนี้ การเปิดฝาหม้อก็คือจะเป็นการทอดนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปิดฝาหม้อ หม้อแบบนี้จะเป็นหม้อสำหรับตุ๋นค่ะ ตอนนี้วันต้องการจะทอดหมูกับเนย ให้มันมีความหอมก่อนนะคะ ให้มันเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็กลับด้านค่ะ ตอนนี้เราสามารถเร่งไฟให้ร้อนได้นะคะ เพราะเราต้องการให้หมูหอมจากเนยที่ทอดค่ะ พอกลับด้านหมูแล้วนะคะ วันก็จะใส่ผงปรุงรสสเต็กค่ะ ที่เน้นเป็นสีแดงนะคะ ใส่ลงไปค่ะ มันจะมีความเค็มและรสชาติอยู่ในผงสเต็กอยู่แล้วนะคะ ก็อย่าใส่เยอะค่ะ ตอนนี้เรากลับด้านหมูแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาค่ะ เป็นการตุ๋น หมูให้นุ่ม พอเราปิดฝานะคะ มันจะมีน้ำที่ออกมาจากหมู แล้วก็น้ำที่เกิดจากไอ การอบหมูด้วยเครื่องตุ๋น ด้วยหม้อตุ๋นแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นน้ำซุปที่เราจะเอาไปทำเป็นซอสน้ำแดงต่อไปค่ะ ก็จะตุ๋นแบบนี้ไปสักห้านาทีแล้วเรามาดูนะคะ อย่าลืมมาเช็คบ่อยๆสำหรับมือใหม่นะคะ อาจจะไหม้ได้ถ้าเผื่อว่า เอ่อเราใช้ปริมาณความร้อนของไฟไม่เหมาะสม ตอนนี้คือวันใช้ไฟกลางนะคะ ตอนนี้นะคะเราตุ๋นไปประมาณสิบนาทีค่ะทุกคน คือวันกะไฟแบบ <laughs> ร้อนร้อน กะไฟแบบเป็นแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบน้ำซุปแบบนี้ค่ะ เรียกว่าน้ำซุปคลุกคลิกนะคะ ตอนนี้เราจะเติมครีมนมหรือวิปครีมแบบน้ำนะคะ ให้มันมีความข้น ของของครีมค่ะ บางคนไม่ชอบข้นแบบนี้ก็เติมแค่ นมจืดธรรมดาก็ได้นะคะ มันก็จะไม่ข้นเท่านี้ค่ะ เรียกว่าสำหรับสายสุขภาพที่ไม่อยากกินข้นมากๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปล่อยให้ร้อนสักพักนะคะ เราจะชิมรสเพิ่มเติมค่ะ ที่เราจะปรุงคือจะปรุงเป็นผงปรุงรสก็ได้ หรือจะปรุงด้วยเกลือเฉยๆก็ได้นะคะ เราก็จะได้น้ำแดงสีสวยแบบนี้เลยค่ะ อืม ทีเดียวอร่อยค่ะทุกคน ก็จะปล่อยตุ๋นไว้ให้ครีมเข้าเนื้อ เนื้อก็จะนุ่มยิ่งขึ้นค่ะ ตอนนี้เราปิดไฟได้แล้วนะคะ เพราะว่าหม้อนี้จะร้อนไปอีกนานมากเลยค่ะ ร้อนร้อนต่อเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคน เราก็จะได้หมูแดงนุ่มๆนะคะ วันตั้งชื่อมันว่า ซอสแดงค่ะทุกคนจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็หมูนะคะจะนุ่มมากเลยค่ะ ต้องเลือกชิ้นที่ติดมันมาให้ตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณสามีไม่กินมันค่ะทุกคน เป็นเมนูอาหารฝรั่งง่ายๆ แต่อร่อยแน่นอนค่ะ Hur mycket? Fyra? Det är two for, for two om matpaket. เห็นไหม อืม โอเค เสร็จแล้วค่ะ Du vet om hitta den. Jag, jag ringen om röd sås หมูอบซอสแดงนะคะ Homemade อาหารฝรั่งกันค่ะวันนี้ เวลากินนะคะเราจะกินกับเจล red currant ค่ะ จะออกรสชาติเปรี้ยวๆ แล้วก็แตงกวาดองนะคะ กินกับมันฝรั่งต้มค่ะวันนี้ ก็แบบนี้นะคะ เรียกว่าแก้เลี่ยนค่ะทุกคน